Hi, you here with us. สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูจุ๊บในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ Please welcome back to English class. วันนี้นะคะเรายังคงอยู่ในเรื่องของการทักทายอยู่ค่ะเด็กๆ ซึ่งในวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กไปรู้จักกับประโยคทักทายประโยคนี้ค่ะ How are you? ประโยคนี้นะคะ คุ้นหูมากๆ ได้ยินบ่อยมากๆ แปลว่า คุณสบายดีไหม คุณเป็นอย่างไรบ้างใช่ไหมคะ แต่ถ้าเด็กๆ ไม่อยากพูดประโยคนี้นะคะ อยากจะพูดประโยคอื่นๆ ที่ความหมายเหมือนกัน มีประโยคอะไรบ้างนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูประโยคที่หนึ่งกันค่ะ How about you? How about you? แปลว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ใช้เมื่อเราทักทายเพื่อนๆเสร็จนะคะ สมมติเราเพิ่งเปิดเทอมค่ะ ไปเจอเพื่อนๆ ทักทายกันเลยนะคะ Hey, how about you? แปลว่า สวัสดี เป็นยังไงบ้าง แบบนี้ค่ะ ประโยคถัดไปนะคะ How you doing? How you doing? แปลว่า คุณเป็นยังไงบ้าง ความหมายเหมือนกันเลยค่ะเด็กๆ เลือกใช้ได้เลยเด็กชอบพูดแบบไหนนะคะ ส่วนประโยคถัดไปค่ะ ประโยคที่ สาม ที่คุณครูนำมาฝากเด็กวันนี้นะคะ ประโยคพูดแบบนี้ค่ะ What's good? What's good? แปลว่า ชีวิตตอนนี้ของคุณเป็นยังไงบ้างคะ ใช้สำหรับถามเพื่อนๆ หรือบุคคลทั่วไป คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่โตกว่าก็ได้ค่ะ เด็กๆ เห็นไหมคะ ทั้ง สาม ประโยคพูดต่างกันแต่ความหมายเหมือนกันเลย เด็กๆ ไปเลือกใช้กันดูนะคะ เรามาทวนทั้ง สาม ประโยคกันอีกหนึ่งรอบนะคะ Number one, how about you? How about you? แปลว่า คุณเป็นยังไงบ้าง ประโยคถัดไปคือ number two, how you doing? How you doing? แปลว่า คุณเป็นยังไงบ้าง Number three, what's good? What's good? แปลว่า ชีวิตของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ทั้ง สาม ประโยคนี้นะคะ ให้เด็กเลือกมา หนึ่ง ประโยคค่ะ พูดกลับมานะคะ แล้วก็แปลความหมายมาให้คุณครูด้วยค่ะ อัดคลิปวิดีโอส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ส่วนในวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะเด็กๆ See you soon. Goodbye.